สบายดีพี่น้อง ที่นนบ้านหน้ามาเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาหอดมาถึงคือเก่าพี่น้องวันนี้ มาถึงไซพี่น้องเบิ่งสถานที่คือสีเหลืองตาเหลืองอันใดอยู่ดอกพี่น้องว่าในไซอันนี้พี่น้องสถานที่หม่องนี้นะเฮาบ่ได้มาเฮิงแล้วพี่น้อง <laughs> มึงจะคล้องเฮือนจะคล้องห่านเพิ่นจะทางใดพี่น้อง จะแรปจะแรปจะแรป
สบายดีพี่น้อง
อยู่นี่พี่น้องเอ้ย
กำลังกินข้าวที่นนมาหอมพอดี
น่ากินข้าวเช้า
พี่น้อง ลาบไก่ ลาบไก่บ้านพี่น้อง
ลาบไก่บ้าน
เพิ่นมาสู่ไปเที่ยวพี่น้องไปไหว้พระ
ไปทำบุญเนาะไปไหว้พระไป
เอาก็พอดีติดภารกิจว่ะ พอได้คุยกับน้องปูน้องแป้งว่าแล้วก็เลยว่าไปซื้ออันจักรยานให้เพิ่นนะพี่น้อง
โดย
แล้วก็สิไปงานศพนี่ ก็เลยว่า ไปโอกาสหน้า
ตอนบ่ายอย่างที่ไปปักซองบ่
แม่
ตอนเช้าไปพวกก่อน
แม่
เสียดายเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่เสียดายดอก
เจคนสวยเฮาบ่ได้ไปทางเฮาพี่น้องเสียดายเด้
โอกาสหน้ามีหลายพี่น้อง
อยากให้เจคนสวยไปทางเฮานี่เพิ่นน่ะบ่ไปทางเฮาเดี๋ยวนี้พี่น้องมื้อนี้น่ะเพิ่นยากแต่ว่าพี่น้องเพิ่นยากก็อยากลูกเพิ่นโอ้ <laughs> ลาย
ไปนะหาคนรถที่นอนเต็มเลย โอกาสหน้าอยากไปนำกัน
โดยแต่ไม่ได้ I love you นะ
I love you กันคือเก่า
<laughs> I love you แต่ไอคงพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแอมแอมอยู่เมิดมือเมิดมือ
แต่ละคืนนะพี่น้อง
ไปมือ
นอน
ไปเมิดนอนแล้วเพื่อจะได้นอน
บ่คันนอนนะใครแน่
ใครบอก
เออคันนอนแล้วก็บ่ไอแต่คันตื่นมาเนี่ย
ก็ดีเดี๋ยวว่าเฮาละคันไอเลยมันสิได้นอนบ่คันไอเนี่ยมันก็ตื่นมาไออันนี้เพิ่นว่าคันนอนรับแล้วผัดไข้เพิ่นน่ะมันก็มันได้นอนมันก็ไข้แน่
ได้นอนนะ บ่เศร้า
เช้าเลย
เพิ่นกินข้าวอยู่กินข้าวเด้อเพิ่นว่า
จักสิเอาหยัง ยังอยู่ ฮะ ถั่วงอกไม่อยู่
น่ะ
ผ่าน
กินยาเถอะ
ตลาดน้อยพี่น้องเพิ่นใส่รถกระเลาะขาย ตามนี่พี่น้อง โบ้ยบ่ได้ขึ้นมาแต่เฮิงแล้วพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแต่โดนๆแล้วนี่พูดมาเบิ่งกัน เมนูที่เพิ่นขายนี่พี่น้องคือเป็นตาแซ่บกระดอนี่นะ ทอดปลาทอดบ่ปลาทูไหนนะ
แม่นพ่อ
หอมมะลิแล้วเนาะ ซีมหนูก็จาก4 5โต
ซิมรอด
<laughs> ซีมหนูก็4 5โตพี่น้องบ่ได้ซีมน้อยได้อันซีมหนูก็แบบลุบลุบทึนเลยนะกันซีมนะโอ้เพิ่นอย่างนี้นะครับซีมเพิ่นมาได้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า
สบายดีพี่น้องกล้องใหม่มาด้วยเนี่ย
เออ เออมาเลยใช่ กล้องโต๊ะเก่าเลยพี่น้องเอ้ยโต๊ะเก่านั่นจนอยากมุนบ่เลย
ก็อยากไปเที่ยวเนี่ยเนาะรอบหน้าก็จะไปเที่ยวเนาะ
รอบหน้าจังตั้งต้องไปเที่ยวเนาะตั้งไปเที่ยวใหม่เนาะ แววเขาแล้วน้ำเลยเด้
รอบหน้าจะไปกับยูทูบเบอร์
เนาะ
มอมันนอก
ได้เปล่าพี่น้องเอ้ย
เที่ยวในหมอบ้านนอกก็ไปนำเลย
เออหมอบ้านนอกไปนำมื้อนี้พี่น้อง เจ้เกาเหลาบ่ได้ไป
โทรมาชวนแต่เมื่อคืนนี่พี่น้อง แต่ว่าเฮาก็บอกกันไปแล้ว
เมื่อรอบหน้าจะไปส่วนตัวกับยูทูบเบอร์
โดย
จักนะ บ่มี มีแต่กะชวน
แดน อันนั้นนะ ได้ข้าวนะ
ฮะ
โตเกียวได้จักสอบ
ข้าวนะ ได้ 80 ปลายพี่น้อง
80 ปลายสอบ
แม่น 88
88 แต่จะฮอด 100 เนาะ ข้าวจะใส่ข้าวแนวเดียวบ่
แม่น ใส่ข้าวแนวเดียว
เฮาน่ะสามสี่อย่าง ปีนี้เฮาก็แล้วนะ แต่จริงข้าวดอแล้วแต่สิได้เด้อกระถาเขาเฮาก็แล้วบางมื้อซืนนี่แหละ
เคยนะ รวดเดียวเลย ทุกปีใส่แนว
เนาะ แต่เก่าก็ใส่แต่แนวเดียวแหละ แล้วมันมาปีนี้เพิ่นว่า เอ้า ลองเบิ่ง มื้อคืนนี้พ้นแท้เนาะ แล้วเอาสองเทื่อลองเบิ่งหั่นนะ
หักวิดคู่เทื่อบ่
วิดได้ปีนี้นะ สามเทื่อสี่เทื่อเฮาก็วิดตลอด แบบผ่านพ้นไปด้วยดีปีนี้นะ เออ แต่ว่าเว้าเรื่องเกี่ยวข้าวพี่น้อง ผ่านพ้นไปด้วยดีเรื่องเกี่ยวข้าวนะ <laughs> วิดปีนี้ ปีหน้าว่าใหม่อีก
เฮาก็วิดแต่ยังบ่ได้ตากเลย
ฮะ
สีขึ้นมา
ยังบ่ได้ตากวะ
ยังบ่ได้ตาก
บ่เป็นหยังดอก ฝนบ่ได้ถืกเด้
เออ ยังบ่
มันบ่ได้เปียกเลยนะ
รอให้ผู้ใดก็แล้วก่อน ก็ยืมแยงขึ้นมาตากจักหน่อย
คันแดดจังซี่น่ะตากเนาะ เฮาตาก ส่วนมื้อนี้เฮาตาก ถ้าสมมุติว่า 30-40 สอบก็ได้เด้ เฮามีแยงนะ มันแห้งไวเด้ แดดเดียวก็ได้ มันแดดเนี่ย คนเฮามาเขาเฮาปีนั้นก็ 80 สอบ เฮาตากสองมื้อ มื้อละ 40 สอบ
เพราะว่า
ก็แล้ว
มันก็บ่ได้เปียกนะ ก็เลยว่า อย่าให้มันแห้งแน่ ก็เลยว่า รอให้ไผก็แล้วไว้ก่อน ยืมแยงมาตาก
แม่น บ่ได้ขึ้นมาเฮิงละ คิดฮอดเด้อพี่น้อย
คืออะไร
บายพี่น้องก่อนพี่น้องเอ้ย ลืม
ฮอดติ เนี่ยแน่ จับมือเอื้อยนี่
บ่ได้ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย เฮิงเติบเลยเนาะ ตั้งแต่ขึ้นมาล่าสุดตั้งแต่ช่วง
พาหมอบ้านนอกไปหาหมอ
เออ ตั้งแต่พู้นแหละ แล้วก็บ่ได้ขึ้นมาพี่น้อง แต่เฮิงเลยเฮาบ่ได้ขึ้นมานะ
เอาให้ซิมและยังเลยเนาะ ขามาเด้อ
อันใด
ปลาแดก
ปลาแดกบ่
อย่าบ่พอ เอาให้แม่ จะมีแหละใส่เลย มันบ่พอ จะบ่พอกัน แซ่บได้
เอาไปซอยขาย
ได้ยังปะ
ก้อยอันก้อยแจ่วนะ แจ่วมาหยอดจักหน่อย <laughs> ก้อยเอาไปจ้ำเลยเลย
คือไห้บ่นี่บ่ น้ำตาย้อยไห้บ่นี่นะ ฮะ ไห้นำแม่
บ่
ไห้นำพ่อใหญ่ เออ ติดพ่อใหญ่บ่นี่นะ
เออ ก็อยู่นำพ่อใหญ่นี่แหละ
เออ
พ่อใหญ่ใหญ่นี่
เฮ็ดหยังป้า
กำลังเลือกผัก
เออ เอ็ดสะผัก
สวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านเด้อ
อ๋อ
อันช่อง
สีนนท์บ้านนา
บ้านนาพี่น้อง ฝากช่องกันเด้อพี่น้อง ໃຫ້ເພິ່ນອັນຮອດພັນຊັບໝື່ນຊັບໄວໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ ຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຊ່ອງສີນົນບ້ານນາ.
ສີນົນບ້ານນາພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍຂຶ້ນມາເລື້ອຍ ດຽວນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນມາແຕ່ເຫິງແລ້ວນະພີ່ນ້ອງ.
ຜັກເກັບມາແຕ່ສວນພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ໄດ້ວ່າຫ່າງວ່າຫາຍຫຍັງດອກ ເຮົາກໍຍາກວຽກ ກໍບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນມາ.
ເອງ.
ນີ້ນະ.
ໂດຍ.
ງາມອີ່ເນາະ.
ໂດຍ ຜັກຫອມເປາະ ແລ້ວກໍຜັກກາດ.
ອັນນີ້ນະ ຜັກວາຊາບິເດ້ເນາະ. ໂດຍ. ກິນວາຊາບິໄດ້ ຄັນກິນເຂົ້າໄປນີ້ວ່າຫິນ ຫິນ ອາກາດຫິນນະ. ກິນກັນໄປໃສ່ລະ ແບບ ແຕ່ວ່າກິນຢູ່ ແຕ່ວ່າຄັນກິນບັກຄັກຢູ່ ແຕ່ວ່າຄັນເອົາໃສ່ຫຼາຍກໍຫ້ວຍ ວຶບ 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 ໃສ່ໃນດັງ.
ບໍ່ ເຮົາຫົດນ້ຳນະ ມັນຊິໄຄແດ່.
ໃສ່ປຸຍນຳບໍ່?
ບໍ່.
ເອົານ້ຳຫົດຫຼາຍ
ໆ. ຝຸ່ນງົວຝຸ່ນຄວາຍເດ້ ຝຸ່ນງົວ.
ມັນຊິຈືດນີ້ແມ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ອັນໂຕບໍ່ອັນນັ້ນປານນັ້ນແຮງກະເຕັກໄດ໋.
ເພິ່ນຫວ່ານຢູ່ແຖວຄອງນະຫຶ້ນ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຫົດນ້ຳເນາະ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວກໍເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໃສ່
ແຄ່ນັ້ນນະ.
ເພິ່ນຫວ່ານໄປແຕ່ຂ້າງຄອງ. ອັນນີ້ຜັກຫອມເປາະພີ່ນ້ອງ.
ງາມ ງາມ ງາມພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ.
ເບິ່ງປາແດກພີ່ນ້ອງຕອນນີ້ນະ.
ປາແດກນົວພີ່ນ້ອງ ປາແດກແຊບ.
ປາແດກຂີງຄຳ.
ໃຫ້ຊິນົນເອົາໄປຈຳໜ່າຍຊ່ອຍພີ່ນ້ອງ ຢູ່ແຖວທ່າ.
ປາແດກ ປາແດກແທ້ ແຕ່ວ່າ
ມາຊີມຂວດໜຶ່ງເດີ.
ໄຄແລ້ວກະອັນນັ້ນເລີຍບໍ່? ໄຄແລ້ວກະດົກເຂົ້າເລີຍບໍ່ເລີຍ? <laughs> ແຕ່ວ່າຊິນົນນີ້ພີ່ນ້ອງ ເວົ້າງ່າຍກັບປາແດກນີ້ກິນຢູ່ກໍກິນໜ້ອຍພີ່ນ້ອງ ສ່ຳກັບຂີງຄຳຄືຈະແມ່ນຊິນົນນີ້ ບໍ່ມັກປາແດກ ເວົ້າງ່າຍພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິນົນ.
ນີ້ແຫຼະ ກິນໃສ່ຕຳ.
ກິນປາແດກນະ ກິນແຕ່ໃສ່ຕຳ ເຂົ້າໃສ່ແກງນະ ຄັນຄືໃຫ້
ຕົ້ມສຸກ.
ເຮັດເອງບໍ່ນີ້ນະ? ແມ່ນ ເຮັດເອງ. ສີມືທຸກຢ່າງໄອ້ເນາະ ເຮັດເປັນທຸກຢ່າງໄອ້ເຈ້ເຮົານີ້ພີ່ນ້ອງ ທັງສວຍທັງງາມ.
ແມ່ນ.
ເຮັດຫຍັງກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ເຮັດຫຍັງເປັນໝົດທຸກຢ່າງ ນັບວ່າແຕ່ປາແດກປຸງນີ້ກໍສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ ໄດ້ໝົດທຸກຢ່າງ.
ຮະ?
ໄດ້ ແຕ່ວ່າປຸງບໍ່ແຊບ.
ບໍ່ ເອົາມາ
ເອົາປາບໍ່ນີ້ ເຮັດເອົາປາ ປາບໍ່?
ປາແດກ.
ເອົາປາແດກ ເອົາປາແດກມາແລ້ວມາ ເຮົາມາປຸງໃໝ່ບໍ່?
ແມ່ນ ເອົາປາແດກອັນມາຕົ້ມເອົາ.
ໂອ້
ຄືຫຸ່ນດີລົງຫວາ?
ເຮົານີ້ ໂອ້ ກໍລະວ່າເຮົານີ້ ເຮົານີ້ມັນດີຕະຫຼອດໄດ໋ເຮົານະ.
ເຈົ້ານະບໍ່ເວົ້າເຖິງ.
ເຮົານະຫຸ່ນດີຕະຫຼອດເນາະ ກິນເທົ່າໃດກໍມີແຕ່ 58 57 58 ເທົ່າໃດກໍບໍ່ຂຶ້ນໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ລົມລອງແລ້ວເນາະ ຊິເຢັນໆໜາວໆແລ້ວບາດນີ້. ບໍ່ໄດ້ໄປມື້ນີ້ກໍໂອກາດໜ້າແລ້ວກໍຈະໄປທ່ຽວໃໝ່ເນາະ ຕ້ອງໄປທ່ຽວ.
ໄດ້ໄປນຳກັນຫຼາຍ.
ໄປທ່ຽວເຮົາໄດ້ກໍຕ້ອງຖ້າເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອກາດມີຫຼາຍ.
ເພາະວ່າມັນແລ້ວເຂົ້າແລ້ວເນາະ ແລ້ວເຂົ້າແລ້ວຊິໄດ້ໄປຫຼາຍໝ່ອງຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຊ່ວງນັ້ນມັນເປັນຊ່ວງຍາມນາເນາະ ເຮົາຂຶ້ນມາເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດ ມີແຕ່ເຮົາກໍຢູ່ແຖວນີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ມັນແລ້ວນາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແພງຢູ່ໄດ໋ ຂາຍຫໍ່ລະພັນກໍໄດ້.
ອັນນີ້ແຫຼະ.
ສີ່ຫໍ່
ໄປພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ເຮົາກໍຊິໄປແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຝາກກົດໄລກົດແຊໃຫ້ເກົ່າເດີພີ່ນ້ອງ ຝາກຕິດຕາມຊ່ອງ <laughs> ເອົາຊ່ອງນີ້ຊະກ່ອນ ຊ່ອງນ້ອຍໆຊະກ່ອນ. ໂດຍ ຝາກເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໂດຍ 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 ໃຫ້ເອື້ອຍຄົນສວຍເຮົາຝາກໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ຊ່ອງເຮົາຊິນົນບ້ານນາ.
ຄົນສວຍກັນຈັກຊິລອດນຳໄດ້.
ໄປພໍ້ກັນເທື່ອໜ້າພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງ.